ระวังหมาดุ
เนี่ยเอ้ยหมาดุ
หมาดุ เฮ้ย
หมาดุ
หมาดุ
ระวังหมาดุ เอ้ยดุขนาดนี้วะ อีกหน่อยยังบ่ย่าน ดุครับ
เฮ้ยมึงก็ดุหน่อยมึงเห็นป้ายไหมน่ะดุหน่อย เออกลัวลูกมันดุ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 
หมาดุยื่นยื่น
หมาดุหมาดุหมาดุ
ยื่นหมาดุ
หมาดุหมาดุ มึงก็ดูให้มันคือป้ายแน่
หมาดุ
หมาดุ หมาดุ ยื่นขนมอีกยื่นขนมอีกยื่นขนมอีก ยื่นขนมอีก หมาดุรอกินขนมอยู่ มันอาจจะบ่ดุกับเด็กน้อยก็ได้เด้มันอาจจะดุกับผู้ใหญ่ก็ได้เด้ เอ้ยให้อีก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 อันนี้ให้ช้างให้ช้างให้ช้าง สากดูตรงไหนวะเร็วๆยื่นมาเร็วๆถ้าไม่ยื่นมาจะดุแล้วนะจะดุ เอาอีกเอาอีกถ้าไม่ให้จะดุแล้วนะสวยยังไม่ได้กินเลยเนี่ย หมามันแน่ตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยมันจะดุแล้วมันจะดุแล้วเร็วๆสายตามันดุมากเลยนะสายตามันดุมาก เร็วๆรีบให้อีกให้อีกเร็วๆให้อีกให้อีก เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเจ้าโมโหแล้วนะเดี๋ยวจะดุแล้วนะถ้าได้กินไม่อิ่มมันจะดุแล้วนะตัวขาวตัวขาวยังไม่ได้ลูกตัวขาวยังไม่ได้มันกำลังจะดุแล้วตัวขาวกำลังจะดุแล้วเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยสิดุแล้วสิดุแล้วกำลังหงุดหงิดแล้วบ้างสายตานี่สายตาดุดันแล้วดิเร็วๆ เออหมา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 
มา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 
หมาดุระวังหมาดุนะระวังหลายคนหลายคนตายหลายคนขาขาดนะลูกนะ เออหมาหมาเลย เร็วๆเร็วๆสิดูแล้วดิได้ไปได้ไป แม่มานี่ โอ้ยอย่ามาถึกมาโอ้ยอย่ากัดขาลูกอย่ากัดขายาย หมาดุ หมาดุหมาดุ พวกสูกัดทำตัวมันคือไปไว้นิ้วเนี่ยกูสาเหตุมาตั้งบัก600หมาดุลูกหมาดุมันนั่นดูแล้วดูแล้วดูแล้วดูอีกดูอีกดูอีก มาดู เร็วๆนะถ้าไม่ให้อีกจะหงุดหงิดแล้วนะเร็วๆไอเด็กกระปอก เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมเร็วกว่านี้หน่อยอึ๊บ
แล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แม่มันนี่ เศร้าดูแล้วเด้ออิ่มแล้ว
หมาดุ
ลูบหัวหน่อยลูบหัวหน่อยเลยไอเด็กลูบหัวหน่อยลูบหัวหน่อย มาดูว่าสัน <laughs> อย่ายื่นมือเข้าไปนะระวังแขนขาดนะเห็นป้ายเตือนไหม เห็นป้ายเตือนไหมเนี่ยเห็นป้ายเตือนไหมเนี่ย เนี่ยป้ายเตือนเนี่ย ระวังหมาดุเนี่ยหลายคนตายหลายคนขาขาดนะลูกนะอย่ายื่นแขนเข้าไปนะระวังแขนขาดนะระวังแขนขาดนะลูกนะ ไปละ ใจ อย่ายื่นแขนเข้าไปอย่ายื่นแขนเข้าไปอย่ายื่นแขนเข้าไประวังแขนขาดระวังแขนขาดระวังมันโดนกัดแขนขาด อย่ายื่นแขนเข้ามานะอย่ายื่นแขนเข้ามากัดตายนะกัดตายนะตัวเนี้ย <laughs>